สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ Diary Nuclear อีกแล้วค่ะ วันนี้นิวเคลียร์จะมาทำ vlog การไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องนิวเคลียร์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจริงๆก็อาจจะเหมือนคลิปแรกเลย อาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แต่ว่านิวเคลียร์อยากจะให้ทุกคนไปโฟกัสที่ตอนนิวเคลียร์ฉีดเสร็จแล้วว่าจะวูบอีกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะนิวเคลียร์ก็กำลังเดินทางไปโรงเรียนค่ะ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้นิวเคลียร์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้นิวเคลียร์ด้วยนะคะ พอถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เดินเข้าโรงเรียนตามปกติได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ไปต่อแถวของทางที่โรงเรียนเขาจัดไว้ให้เหมือนเดิมเลยค่ะ ผู้ปกครองก็เข้าไม่ได้เช่นเดิมนะคะ พอถึงคิวที่คุณครูอนุญาตให้ขึ้นหอประชุมแล้วนะคะ เราก็สามารถขึ้นได้เลยค่ะ แต่ว่าจุดนี้นิวเคลียร์ไม่ได้ถ่ายมาเยอะนะคะ เพราะว่าคุณครูบอกว่าให้วัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดค่ะ ก็ต้องเก็บโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จุดแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เป็นการเช็คสิทธิ์ต่างๆนะคะ ว่าบัตรประชาชนของเราตรงหรือเปล่า ผู้ปกครองยินยอมให้ฉีดวัคซีนหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราเช็คสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ซักประวัติต่างๆค่ะว่าเราอุณหภูมิเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยมีอาการอะไรบ้างไหมหลังจากฉีดเข็มที่ 1 แล้วค่ะ พอเสร็จจาก 2 ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมานั่งรอคิวฉีดตรงนี้ได้เลยนะคะ พอถึงคิวที่เราจะได้ฉีดแล้วนะคะ ก็ถกแขนเสื้อข้างที่เราอยากจะฉีดได้เลยค่ะ แล้วพอฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินลงไปดูอาการข้างล่างได้เลยค่ะ เนื่องจากนิวเคลียร์ไม่ได้วูบเหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็สามารถเดินลงมาดูอาการข้างล่างได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่นิวเคลียร์ลงมาดูอาการข้างล่างนะคะ ทุกคนจะบอกว่าครั้งนี้นิวเคลียร์ไม่วูบแล้วนะคะ นิวเคลียร์มีความสุขมากแล้วก็happy มากๆกับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครั้งนี้ค่ะ ก็พอรอดูอาการครึ่งชั่วโมงแล้วถ้าเราไม่เป็นอะไรเนี่ยก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นิวเคลียร์ด้วยนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย